คุณเคยสงสัยไหมทำไมช่วงนี้คนต่างประเทศถึงพูดภาษาไทยคล่องทุกแพลตฟอร์ม จากอเมริกาไปจนถึงเกาหลีไอดอลนักศึกษาโซและคนดังต่างเปิดคอร์สเรียนภาษาไทยรัวๆเหมือนถูกอะไรดลใจ เรื่องนี้เริ่มจากชายหนุ่มต่างชาติชื่อ อาเธอร์ โปรแกรมเมอร์ชาวอังกฤษผู้ใช้ชีวิตแบบเงียบๆอยู่ในลอนดอน เขาไม่รู้จักประเทศไทยไม่รู้จักภาษาไทย และไม่เคยรู้เลยว่า เสียงภาษาไทยจะเปลี่ยนทั้งชีวิตเขา คืนหนึ่งขณะทำงานเขาเปิด YouTube คลายเครียดจู่ๆคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมา เสียงผู้หญิงไทยพูดว่า สวัสดีค่ะทุกคนนวันนี้เรามาทำไข่เจียวฟูฟูกันนะคะ อาเธอร์ไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียวแต่เขากลับรู้สึกถึง ความอบอุ่น แปลกๆในเสียงนั้น น้ำเสียงนุ่มน่าฟังเต็มไปด้วยความจริงใจแบบที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือครั้งแรกที่เขาค้นคำว่า Thai language ลงใน Google และตอนนั้นเองเขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสใหญ่ระดับโลกหลายคนคิดว่าคนต่างชาติเรียนภาษาไทย เพราะอาหารอร่อยทะเลสวยหรือเนื้อหาออนไลน์สนุก แต่ความจริงที่นักวิชาการด้านภาษาศาสตร์ยืนยันตรงกันคือภาษาไทยมีเสน่ห์ทางโสตประสาท สูงมากจนต่างชาติฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว เสียงนุ่ม น้ำเสียงไพเราะ จังหวะขึ้นลงแบบธรรมชาติ คำสั้นเข้าใจง่าย พอพูดถูกน้ำเสียงออกมาน่าฟัง สิ่งนี้ทำให้คนจากหลายประเทศเริ่มค้นหา ภาษาที่ทำให้สมองรู้สึกดี ผลวิจัยหนึ่งที่อาเธอร์อ่านเจอยิ่งทำให้เขาตกใจภาษาไทยเป็นหนึ่งใน5ภาษาเอเชียที่กระตุ้นสารโดพามีนเชิงบวก เมื่อได้ยินบ่อยๆ เขาเริ่มเรียน จาก 10 นาทีต่อวันกลายเป็น 2 ชั่วโมงต่อวัน จากคำว่า สวัสดีครับ กลายเป็น ผมชื่ออาเธอร์ครับ ผมชอบประเทศไทยมากครับ แต่เขาไม่ใช่คนเดียวไม่นานก็เกิดปรากฏการณ์แปลกๆ คนเกาหลีทำคลิปพูดไทย น่าฮักขนาดด คนจีนโพสต์ ฉันอยากไปกินหมูกรอบในไทย คนอินเดียทำ reaction ภาษาไทย ยูทูบเบอร์ฝรั่งแข่งกันเรียนคำไทยที่ออกเสียงยาก สิ่งที่น่าตกใจคือพวกเขาไม่ได้เรียนเพราะการท่องเที่ยว แต่เพราะรู้สึกว่าภาษานี้ทำให้จิตใจสงบขึ้น อาเธอร์เข้าสู่กลุ่มออนไลน์ชื่อ Thai Learners Worldwide ตอนแรกมีสมาชิกแค่ 200 คน ตอนนี้ทะลุ 200,000 คนไปแล้ว ทั้งหมดเกิดจากความรู้สึกเดียวกัน ภาษาไทยคือภาษาที่ทำให้ใจเบาวันหนึ่งเขาตัดสินใจมาประเทศไทยครั้งแรก เพียงลงจากเครื่อง เขาได้ยินพนักงานสนามบินพูดว่า เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ แค่นั้นเขายิ้มกว้างเหมือนเด็กได้รับของขวัญ เพราะเสียงภาษาไทยของจริงมันไพเราะกว่าที่เขาได้ฟังบนอินเทอร์เน็ตเป็น10 เท่า เขาบอกว่ามันเหมือนถูกกอดด้วยเสียง ระหว่างอยู่ในไทยเขาพบอีกหลายอย่างที่ทำให้กระแสนี้ยิ่งรุนแรง คนไทยใจดีพูดเพราะ เสียงคำลงท้ายค่ะครับทำให้รู้สึกปลอดภัย เวลาใครพูดผิดคนไทยจะยิ้มและช่วยแก้ให้ สิ่งนี้ไม่มีในหลายประเทศ มันเป็นโลกที่อบอุ่นกว่าที่เขาเคยอยู่องค์กรหลายแห่งเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ ว่าภาษาไทยกำลังกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของเอเชีย เพราะมันไม่ได้ขายสินค้า มันขายความรู้สึก ความรู้สึกว่า คุณได้รับความอ่อนโยน คุณได้รับความใส่ใจ คุณกำลังพูดภาษาที่ทำให้คู่สนทนายิ้ม ต่างชาติพูดภาษาไทยแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ภาษาอื่นให้ไม่ได้ง่ายๆกระแสไทยฟีเวอร์ไม่ได้เริ่มจากดาราไม่ได้เริ่มจากซีรีส์ไม่ได้เริ่มจากรัฐบาล มันเริ่มจาก เสียงคนไทยธรรมดาคนหนึ่งที่พูดด้วยความจริงใจ จากคลิปทำอาหารเล็กๆ ไปสู่ไวรัลระดับโลก จากผู้หญิงไทยที่พูดว่า วันนี้เรามาทำไข่เจียวกันนะคะ ไปสู่แรงบันดาลใจที่ทำให้หลายแสนคนเริ่มเรียนภาษาไทย เสียงที่มีความอบอุ่น เสียงที่ให้พลังใจ เสียงที่ทำให้ต่างชาติอยากเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนี้ท้ายที่สุดอาเธอร์พูดภาษาไทยได้คล่องและกลับมาประเทศไทยทุกปี เขาบอกว่า ผมไม่ได้เรียนภาษาไทยเพราะมันง่ายผมเรียนเพราะมันทำให้ผมเป็นคนที่ดีกว่าเดิมครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้มาก่อนหรือยังว่า แค่เสียงพูดของคนไทยกำลังเปลี่ยนโลกอย่างเงียบๆหลังจากอาเธอร์ค้นพบเสน่ห์ของภาษาไทยและประเทศไทยชีวิตเขาเริ่มเปลี่ยนไปในแบบที่เขาไม่เคยคิดแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อเขากลับอังกฤษเพื่อนร่วมงานสังเกตว่า ทุกครั้งเขาเครียดเขาจะพูดเบาๆว่า ใจเย็นใจเย็นนะครับไม่เป็นไรครับ เพื่อนเพื่อนหันไปถามทันที นายพูดภาษาอะไรเสียงมันฟังแล้วสบายใจพิกล อาเธอร์หัวเราะก่อนตอบ ภาษาไทยนั้นมันทำให้หัวใจรู้สึกดีขึ้นจริงๆหลังจากนั้นเพื่อนทั้งแผนกเริ่มเรียนตามเขา เขากลายเป็นเหมือนโค้ชภาษาไทยประจำบริษัทโดยไม่ตั้งใจ หลายคนบอกว่า แค่ได้พูดคำว่าสวัสดีครับก็รู้สึกเหมือนได้ลงสปาให้สมอง และมันลามไปถึงที่มหาวิทยาลัย อาจารย์ยังเชิญเขาไปเล่าเรื่องประสบการณ์เรียนภาษาไทยให้เด็กๆฟัง ภาษาไทยกลายเป็นเหมือนสิ่งรักษาใจที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วอังกฤษแบบเงียบๆวันหนึ่งอาเธอร์โพสต์คลิปบน TikTok เป็นคลิปสั้นๆที่เขาพูดไทยว่า วันนี้อากาศดีมากครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เขาอัดเล่นๆไม่ได้หวังอะไรเลย เขานอนหลับไปชิวๆแต่ตอนตื่นขึ้นมา แจ้งเตือนเด้งไม่หยุด ล้านวิวในคืนเดียว มีคอมเมนต์จากคนเกาหลีจีนอาร์เจนตินาตุรกีบราซิล ถามอย่างเดียวว่า ขอเรียนภาษาไทยด้วยได้ไหม ช่วยสอนออกเสียงค่ะครับ หน่อย ภาษาไทยฟังแล้วละมุนมากมันคือเวทมนต์อะไร เขานิ่งไปพักหนึ่ง ไม่คิดว่าภาษาไทยที่เขาเคยเรียนคนเดียวเงียบๆ จะกลายเป็นไวรัลระดับโลก คลิปของเขาถูกแชร์ไปในเพจใหญ่ของหลายประเทศ มีแม้แต่คนดังฝั่งยุโรปแชร์ต่อ พร้อมแคปชั่นว่า Thai is the softest language I ever heard ไม่นานมีหญิงไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในอังกฤษ เธอเป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง เจออาเธอร์โดยบังเอิญ พอได้ยินเขาพูดว่า ขอบคุณนะครับอาหารอร่อยมากๆครับ ผู้หญิงคนนั้นน้ำตาซึมทันที เธอบอกว่า10 ปีที่อยู่ต่างประเทศ เพิ่งมีต่างชาติพูดไทยกับฉัน เพราะอยากพูดไม่ใช่พูดเลียนแบบหรือแซว เธอยิ้มทั้งน้ำตา อาเธอร์ยืนอึ้ง เพราะเขาเพิ่งเข้าใจอีกชั้นหนึ่งว่า ภาษาไทยไม่ใช่แค่เสียงหวาน มันเป็นตัวตนของคนไทย เวลาใครตั้งใจเรียน มันคือการให้เกียรติระดับสูงสุด โดยเฉพาะกับคนไทยที่อยู่ไกลบ้านจากจุดเริ่มต้นแค่คลิปทำไข่เจียว จากคนธรรมดาที่อยากมีความสุขในชีวิตนิดๆ จากเสียงสาวไทยที่พูดว่า วันนี้เรามาทำไข่เจียวกันนะคะ ทั้งหมดค่อยๆ กลายเป็นกระแสระดับโลก จนผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศเรียกว่า Thai Soft Voice Effect หรือ ปรากฏการณ์เสียงไทยรักษาใจ วันนี้อาเธอร์ไม่ใช่แค่คนที่รักการเรียนภาษาไทย เขากลายเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่ช่วยเผยแพร่เสน่ห์ของภาษาไทยสู่โลก หลายคนบอกว่า ภาษาไทยทำให้พวกเขายิ้มอีกครั้ง ทำให้พวกเขาหายเศร้า ทำให้รู้สึกว่าชีวิตช้าลง และมีความหมายมากขึ้น ท้ายที่สุดอาเธอร์พูดในรายการสัมภาษณ์ว่า ผมไม่ได้เลือกภาษาไทย ภาษาไทยต่างหากที่เลือกผม หลังจากกระแส Thai Soft Voice Effect แพร่ไปทั่วโลกอาเธอร์ถูกเชิญไปงานหนึ่งที่จัดขึ้นโดยสถานทูตไทยในลอนดอน งานไม่ได้ใหญ่โต แต่เป็นงานเลี้ยงเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ หลายคนเป็นพี่ๆที่ส่งเงินกลับบ้าน หลายคนเป็นนักเรียนทุน หลายคนเป็นคนที่คิดถึงบ้านอย่างจับใจจนแทบกลั้นน้ำตาไม่ไหว อาเธอร์เดินเข้าไปแบบเกรงใจ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรใหญ่โต แค่พูดภาษาไทยออกมาจากใจเท่านั้น พอเขาเดินเข้าไปถึงกลางงาน หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งหันมาเห็น เธอพูดเบาๆ อ้าวคนที่พูดไทยในทิกทอกนี่นา อยู่ดีๆ คนทั้งงานหันมามองเขาพร้อมกัน แต่ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครแซว ทุกคนยิ้มให้แบบอบอุ่นที่สุด ชายไทยวัย50เดินเข้ามาบอกว่า ขอบคุณนะครับที่ทำให้ภาษาไทยดังในต่างประเทศ เห็นคลิปคุณแล้วผมคิดถึงบ้านเลย เด็กสาวไทยอีกคนบอกว่า หนูอยู่ลอนดอนมา3 ปีไม่เคยได้ยินฝรั่งพูดไทยเพราะอยากพูดจริงๆ มันทำให้หนูรู้สึกไม่โดดเดี่ยวค่ะ อาเธอร์ยืนฟังเงียบๆ หัวใจเขาอุ่นจนเหมือนจะแตกเป็นแสง เขาเริ่มเข้าใจ ว่าการเรียนภาษาไทยของเขา ไม่ใช่แค่การออกเสียงให้ถูก ไม่ใช่แค่การพูดเพราะ ไม่ใช่แค่ไวรัลในโซเชียล มันคือการเชื่อมใจคน โดยที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคำง่ายๆอย่าง สวัสดีครับ อาจเป็นสิ่งที่คนไกลบ้านต้องการได้ยินที่สุดในวันนั้น สุดท้ายผู้จัดงานเอาไมค์ให้เขา ขอให้พูดสั้นๆหนึ่งประโยค อาเธอร์ยืนนิ่ง ยิ้มเล็กๆ และพูดด้วยเสียงนุ่มที่สุดที่เขาทำได้ ขอบคุณนะครับที่ให้ผมได้เป็นส่วนเล็กๆ ในหัวใจของคนไทย ผมรักประเทศไทยครับ เสียงปรบมือดังขึ้นทั้งห้อง ไม่ใช่เพราะเขาพูดไทยได้ แต่เพราะเขาพูดจากความรู้สึกจริงๆ คืนนั้นอาเธอร์เดินกลับบ้าน เขามองท้องฟ้าที่ลอนดอน รู้สึกเหมือนโลกกว้างขึ้น ใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขารู้แล้วว่า การเรียนภาษา ไม่ใช่แค่การจำคำ แต่คือการเข้าใจหัวใจของผู้คน และสำหรับเขา หัวใจนั้นคือหัวใจไทย เรื่องจบลงอย่างสงบ แต่ประตูครั้งใหม่ของอาเธอร์เพิ่งเริ่มเปิด